Mouth Holiday. Mm.
Chill mouth.
อันนี้นะคะเราก็เชิญนางแบบกิติมศักดิ์ของเรานะคะ คุณเต้ค่ะ เป็นนางแบบกิติมศักดิ์นะคะมาเป็นแบบให้พี่อ้อนนวดหน้าแล้วก็สอน
เตรียมแล้ว
ค่ะ
นวดหน้า
สบายไหมคะพี่
ค่ะ
ยังไม่ได้นวดเลย
สบายค่ะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้แค่นอนก็สบายแล้วตรงจุดนี้แค่นอนรู้สึกสบาย
อันนี้ ระดับ VIP เลยนะคะเนี่ย
โอ้
นี่เห็นไหมต้องบอกว่าคุณอ้อลงมือเองคุณผู้ชม
ย
ใช่เราจะมีการสาธิตเองเลย
นี่
อ่ะขั้นตอนเริ่มแรกเราต้องเตรียมอะไรก่อน
นะคะ
นี่สำหรับคนที่อยากเรียนก็เรียนได้กับพี่อ้อมเหมือนกัน
อืม ได้ค่ะก็คือน้องๆที่นี่สอนได้ทุกคน
อันนี้เหมือนกันที่เราจะมาเรียนเลย
แต่ว่าพี่ก็จะสอนด้วยค่ะ
อ่า
อ๋อ อันนี้เหมือนเปรียบเสมือนกับว่า
ก็
เราเป็น
เรามาเรียน
เป็นนักเรียน
นักเรียน
อืม
กันนะคะ
เราสองคนเป็นนักเรียนนะจะมาเรียนการนวดหน้า
มา ซึ่งสามารถกลับไปทำได้ที่บ้านไงคะจะได้กลับไปทำเองใช่
ทำเองได้แสดงว่าผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อไปอย่างที่เรา
หกหกตัวเนี้ยเพอ
หกตัวข้างล่าง
สวยสองพันปีค่ะ
ทำ
เราไป
น้องฟลุ๊ค
เองเลย
ทำแบบนี้ได้ที่บ้านจำ
จำได้ไหม
จำ
ค่ะ
ได้
ได้
สวยสองพันปีนะคะ
สวย 2,000 ปีจริงๆ เพราะว่าลองล้างมือดูแล้วแบบว่าใสวิ้งมากอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะ
ค่ะ
การเปรียบเทียบอ่ะถ้าเกิดว่าเอ่อวิธีขั้นแรกสำหรับการที่จะนวดหน้าต้องมีอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เริ่ม
คือถ้า
ให้พี่อ้ออธิบายเลย
จากอะไร
เราอยู่ที่บ้านนะคะ เราจะทำเองเป็น My Home My Dream by Spa ใช่ไหมคะ เราก็คือมีน้ำมีฟองน้ำ
อืม
นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีฟองน้ำก็ใช้ใช้ผ้าก็ได้นะคะ
ผ้าขนหนูชุบน้ำ
ถ้าผ้าขนหนูชุบน้ำ
แต่ฟองน้ำอย่างนี้มันหาซื้อไม่ยากนะคะเดี๋ยวนี้มีขายตามท้อง
ง่ายในตลาด
โทษนะคะ
ตลาดนะคะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะตอนแรกเนี่ยจะเป็นแข็งๆ แต่พอมาแช่น้ำปุ๊บจะนิ่มมาก
พอลงน้ำปุ๊บมันจะนิ่มค่ะ ยืดหยุ่นได้แต่
อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่หกชิ้นข้างล่างอยู่อยู่ตรงนี้แล้ว
หกชิ้นค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็น almond oil
อ๋ออัน
apricot scrub นะคะ
อ๋ออันนี้ที่ฟุกขัดมือ
แล้วก็ centella ที่คุณนาชอบนะคะ
อ่า
แล้วก็ตัวที่ต่อไปก็คือมาร์คเป็น
เอามาร์กหน้า
ตัวนี้มา
pearl honey นะคะ
ค่ะ
Miracle Rose Water น้ำกุหลาบมหัศจรรย์ค่ะ
เออที่ฟุกทา
แล้วก็ตัวนี้ก็คือ Pearl Arginine Anti Aging Cream
ค่ะอืม
วันนี้ก็คือพอดีไม่ได้นวดตัวนวดหน้าอย่างเดียวก็ขออนุญาตไม่ผูกผม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ว่าจะใส่ผ้ากันเปื้อน
โอเค เคเดี๋ยวให้
ลาย Vintage
น่ารัก
อืมน่ารักค่ะ
ลาย Vintage นะคะ
อืมนี่แค่นี้สบายแล้วนะเนี่ยคนเนี้ย
หลับได้เลยเอ่อลูกค้าที่มานวดหน้าทุกคนก็หลับหมด
ยังไม่ทันได้นวด จริงๆการนวดหน้าควรจะหลับเนาะ
ไม่เคยมีใครไม่หลับเลยค่ะ
ค่ะ
อืมควรจะหลับ
แต่ว่าน้องเป้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้
หลับหลับแล้ว
เพราะว่า
มัน
นี่คือเรา
ทุกคนจะหลับหมดค่ะ
สบายอ่ะ
อ่า
คือเรายังเสียดายเลยเราไม่ได้มานวดอ่ะ
คือฟุกอาจจะยอมลงทุนล้างหน้าเลยนะ
เอามาเอามาพี่นวดให้พี่เรียนแล้วเนี่ยกำลังเรียนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนานวดได้แล้วนะคะ ขั้นตอนก็คือไม่ยากเริ่มต้น
จะกลับไปนวดให้โฟก
จะดีเหรอ
จะดีไหม
จะดีเหรอดูจากเล็บ
อุ้ยมันง่ายนะคะน้องฟุก
มันจำเป็นต้องตัดเล็บไหมคะพี่
จริงๆแล้วเนี่ย
คือจริง ๆ แล้วอ่ะเล็บสั้นจะดีกว่า แต่เวลาเราใช้นิ้วเนี่ยนะคะ เราจะใช้ท้องนิ้วค่ะ
อุ้งนิ้วเออ
อืม
ท้องนิ้วตรงนี้
ตึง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 
ท้องนิ้วคือที่นูนๆขึ้นมา
เออ ที่นูนๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ยาวมากก็โอเคแต่แต่ถ้ายาวเนี่ยคือเรากลัวข่วนหน้า
ที่มีลายนิ้วมือ อ่า อ่
เออ
แม้แต่ตัวเราเองใช่ไหมคะแต่
า
ใช่ใช่
เรา เราคนสวยเราต้องไว้เล็บใช่ไหมคะเพราะงั้นถ้าเรากลับไปนวดเองที่บ้านก็ให้ใช้ท้องนิ้ว
ค่ะใช่ ใช่ อย่างนี้
อืม
หลักการไม่ยากเลยคือเราเวลาเรานวดหน้าเนี่ยเราจะใช้แค่ 2 นิ้ว
สองนิ้วเหรอคะ
นะคะ
นิ้วอะไรคะ
ชี้ชี้กับกลาง
อ๋อ
นะคะ เราจะไม่ใช้ทั้งหมด เพราะว่า 2 นิ้วนี้จะเป็น
ค่ะ
2 นิ้วที่ลงแรงได้ดีที่สุดก็คือ
อืม
อ๋อ
control ได้ควบคุมได้ควบคุมควบคุม
ค่ะ หนักเบา
แรงเบาแรงหรือเบาได้ แล้วก็เป็น 2 นิ้วที่เวลาสัมผัสกับหน้าแล้วจะทำให้รู้สึกสบายนะคะ แล้วก็จะมีการกรีดนิ้วนะคะ
อืม
มีการกดจุดนะคะ เวลาเรานวดหน้าเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นที่ร้านเราจะมีนวดไหล่ นวดหลัง
ค่ะ
สะบัก
อ่า
นวดคอ แล้วก็กดศีรษะให้ด้วยเนาะ
อืมค่ะ ค่ะเอ๊ยยัง
อ่าเราเริ่มจาก
ที่เริ่มต้นเลยนะคะ
ไงคะ
เริ่มต้นทำอะไร
ก็คือเริ่มต้นจาก
ต้องเป็น almond oil ใช่ไหม
ก่อนคะ
คะ
almond oil เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพวกเราก็จะ
แล้วก็นอน
ล้างหน้าก่อน
ล้างหน้าก่อนใช่ไหมคะ
อันนี้แต้มห้าจุดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีเครื่องสำอางมาก็ล้างได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ล้างตัวนี้จะสะอาดมากค่ะ
ใช้ตัวนี้ลงล้างเครื่องสำอางได้เลย
ได้เลย แล้วก็พอเราล้างออกมันจะเป็นนม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะสังเกตจากที่คิ้วคุณเป้จะหายไปนะคะ
น้ำนมนะคะ แล้วทาให้ทั่ว ทั่วหน้าก่อนนะคะ
อืม
คุณเป้ละ
อันนี้ที่บอกว่าจะมันเปลี่ยนเป็นน้ำนมด้วยใช่ไหมคะ
หลับได้เลยนะคะ ใช่ ตัวนี้พอเวลาเราล้างออกแล้วจะเป็นน้ำนมนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกปกติเราจะใช้ประมาณชั่วโมงครึ่งในการนวดนะคะ
แล้วเราจะย่อๆนิดนึง
นวดและมาร์กนะคะ แต่ว่าเวลาเทคนิคการนวดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนแป๊บเดียวก็จะเป็นนะคะ
ค่ะ
แล้วจะนวดเหมือนกันทุกขั้นตอนไหมคะ
ใช่ แต่ละขั้นตอนเนี่ยจะคล้ายกันยกเว้น scrub scrub เราจะไม่นวดแรงเราจะแค่
อ๋อ
เหมือนกับนวดเป็นก้นหอยวน
อืม
นะคะ พอเราทั่วแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มต้น นิ้วอีกนิ้วหนึ่งที่ใช้คือนิ้วโป้ง แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้เยอะนะคะเราก็จะกดหน้าผากแล้วก็ไล่ตามเส้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ถ้าเราทำเองทำเองได้ไหมคะพี่
และโดยปกติแล้ว ถ้าเราถนัดเราก็ทำเองได้นะคะ ไล่จากกลางไปนวดขมับ
แต่เรานิ้วโป้งลง
นะคะ ถ้าเราถ้าเราทำเองเนี่ย
ถ้าทำเองเราเราใช้น้ำหนักนิ้วชี้
เราก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางลูดจากหน้าผากแล้วก็วนนะคะ
นิ้วกลางลูด
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรานวดให้คนอื่นเนี่ยท่านี้จะสะดวกกว่าก็คือวน
อืม
วนตรงนี้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ
เอาลงขมับ อื ม
วน
ค่อยๆไล่มาตามแนวหน้าผากใช่ไหมคะ
แนวหน้าผากค่ะ แนวหน้าผากนะคะ ไปถึงคิ้วนะคะ
อืม
ปกติเราทำสามรอบ แต่นี้เราสอนแบบฉบับย่อเราก็จะทำรอบเดียวนะคะ
เร่งรัด
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการกดจุดนะคะ
อุ้ยตรงนี้สบายมากอะแบบเวลาใครที่แบบใช้กล้ามเนื้อตาเยอะๆอะแบบเพ่งจอคอมหรืออะไรอย่างเงี้ยพอกดตรงนี้เรารู้สึกผ่อนคลาย
ตรงนี้จะมีประมาณ 4 จุดนะคะ กดแล้วยกนิดนึง กดแล้วยกนิดนึงนะคะ จากหัวตามาหางตานะคะ
อืมอันนี้ทำเองได้
แล้วก็กดใต้ตานะคะ
ทั้งหมดเอง
อืม
ลูดมา
ทุกอย่างจะไปจบที่ขมับเหรอคะ
ค่ะ
ดึงขึ้นดึงขึ้น
มุมปากนะคะ
ทุกอย่างจะยกขึ้น
ยกขึ้นค่ะ เพราะแนวหน้าแนวของกล้ามเนื้อหน้าเราจะยกขึ้น เพื่อให้ผิวเรายกขึ้นด้วย
เพราะว่าถ้า เหมือนกับ เอ่อย้อนเขาเรียกว่าอะไรอะย้อนแรงถ่วงของโลก
แรงโน้มถ่วงของโลก
อืม
นะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าแบบ ท่านี้ก็จะสบายลองแก้มนะคะ
อืม
พอดีพี่เป็นคนนิ้วยาว พี่ก็จะใช้นิ้วเดียว
อืม
ถ้าเกิดน้องแบบนิ้วเล็กหรือนิ้วสั้นเราก็จะใช้หลายนิ้วนะคะ
ตัวแรกนี่เราใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
โดยปกติ
ประมาณ 5-10 นาทีรวมล้างออกค่ะ
ค่ะ
ปกติเวลาเราทาครีมเราก็ควรจะทาคอด้วยนะคะ ไม่งั้นหน้าจะสวยแต่คอจะเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ หน้าขาวใสมาเลยนะ
หน้าขาวใสแต่ว่าคออาจจะเป็นคอเนี่ยเป็นส่วนที่วัดอายุนะคะ
พอเป็น เส้นเลย
เพราะฉะนั้นถ้าคอไม่สวยเนี่ย
ใช่มันจะขึ้นเส้นเลย
เวลาไปไหนเราต้องพันผ้าพันคอไปค่ะ
อืมเป็นปีเนาะเคยดูไหมคะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาปกติแล้วเนี่ยเราก็ต้องนวดไปถึงคอด้วยนะคะ
สมัยตอนหนูเด็กๆนะ
ค่ะ
อ่า
ไหล่ด้วย เวลาทาครีมด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่ะตอนนี้
ทีนี้เวลา
นี่นี่
กรีดหน้า
คือนี่ยังไม่หมดนะจะบอกว่าเครื่องสำอางก็เริ่มหลุดหลุดไปที่บอกว่า
เออ น่าจะเริ่มใส
สามารถล้างเครื่องสำอางได้
ออกได้หมด
ก็คือมั่นใจได้เลยเพราะพี่ยอดทำให้เห็นเห็นตรงนี้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ว่ามันสามารถล้างเครื่องสำอางได้อย่าง
ค่ะ
ทีนี้เวลาเวลาเราเกลี่ยหน้านะคะ
หมดจด
เราก็คือใช้นิ้วสามนิ้วทำเหมือนพัด
รวมนิ้วนางด้วย
ค่ะ
เกลี่ยขึ้น
เกลี่ยขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดย้อนอย่าย้อน ถ้าย้อนเราก็เหมือนกับเอ่อย้อนย้อนแนวหนึ่งคือแนวรูขุมขนด้วยค่ะสองกล้ามเนื้อหน้าค่ะ ถ้าจะยกกระชับต้อง
ค่ะ ก็ดึงขึ้น
ขึ้น
พี่อ้อคะน้ำมันแอลมอนด์เนี่ยจะมีคนที่แพ้ไหมคะ
ปกติแล้วน้อยมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นอัลมอนด์เราทานได้ใช่ไหมคะ ก็คือมันจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ที่เราสิ่งที่เราทานได้
คนแพ้เนี่ยจะน้อยและอีกอย่างหนึ่งคือเรามี
น้อย
jojoba oil ด้วย
อื
ที่ใส่อยู่นี้คือจริงๆใน
ม
ingredient แล้วเนี่ยมีหลายตัวมากที่แบบมีประโยชน์สำหรับการบำรุงผิว
แล้วก็ผ่านการทดสอบการแพ้มาแล้วด้วย
ค่ะ แต่ว่าเราทดสอบโดยอาสาสมัคร เราไม่ได้ในห้องทดลองนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นใช้อาสาสมัคร ปกติเราจะทำอย่างเงี้ยค่ะ วน
อืม
วนสักประมาณห้าสามถึงห้า
อ๋อวน ถ้าเรา
ทำทำทั่วๆสามถึงห้ารอบ
ถ้าเราทำเองอาจจะต้องใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลาง
ถ้าเราถนัด
ใช่ไหมคะอืม
นะคะ แต่ว่านิ้วที่ control ได้ดีก็คือ
นิ้วโป้งไหมคะ
นิ้วชี้กับนิ้วกลาง หรือว่านิ้วนางกับนิ้วก้อยเอ้ยนิ้วนางกับนิ้วกลางค่ะ
นิ้วกลางกับนิ้วนาง
ที่เราแล้วเวลาเราทำหน้าเราต้องเบาๆนะคะ อย่าแรง
บางคนคิดว่าการที่แรงแล้วมันจะได้
อย่าแรง
คือให้สิ่งสกปรกออกอะไร
แบบ ออกไปมันไม่
ไม่ค่ะ
อย่างนี้
ได้นะ
อย่าถู อย่าอย่าถู
อ่า
มันจะเป็นริ้วรอยมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ
อย่าขัด ใช่ค่ะ
อืม
วิธีการเช็ดคือเช็ดลงเหรอคะ
เช็ดลงค่ะ แต่ว่า
ตวัดขึ้นไหมคะ
ตวัดขึ้นนิดนึง
คืออะไรก็แล้วแต่ทำจากจุดกึ่งกลางของหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หน้าผากก่อนนะคะ ตา
ห้ามทำมาจากข้างนอกแล้วเข้ามาตรงแก้มอะไรอย่างนี้ต้องจากตรงจมูก
ถูกค่ะต้อง center
ตรงจมูก
แล้วออกไป
ก่อนค่ะ
แล้วออกไป
ต้องจาก center
ไม่งั้นทุกอย่างก็จะมาอยู่ตรงนี้หมด
ค่ะรวมกันหมดเลยนะคะตาจะเหลือตาเดียว
มีปลาตาเดียวเรามีคนตาเดียวด้วย
ใช่ถ้าทำผิดนะคะ
คือเช็ดลงแต่ว่าตวัดขึ้น
ตวัดขึ้น
เช็ดลงแล้วก็ตวัดขึ้น
นะคะ
เพราะอะไรคะ
อืม
เพราะว่าเราเวลาเราเช็ดคือเราเช็ดจากกึ่งกลางหน้าออกไปด้านข้างค่ะ
อืม
ตวัดขึ้นก็เหมือนกับการย้อนก็คือยิ่งสะอาดมากขึ้น
อืมคุณผู้ชมคะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของน้ำมันว่ามันจะเปลี่ยนเป็นน้ำนม ถ้าเกิดเราล้างเองอยู่ที่บ้านพอรู้แต่นี่ค่ะ ดูจากใน
นี่ไง
อ่างค่ะ
ใน ในอ่างนะคะ
อันนี้
จะเห็นได้ชัดว่าน้ำเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำนมนะคะอ่อนๆแล้วก็เป็นคราบความมันของเครื่องสำอาง
กับ
ใช่ค่ะเป็นสิ่งสกปรกผง
แล้วก็มีสิ่งสกปรกที่อุดตันออกมาด้วยนะคะนั่นคือการล้างหน้าอย่างสะอาดล้ำลึก
ค่ะ ดู
ด้วย almond oil นะคะนี่เพียงแค่ตัวแรกเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนต่อๆไป ให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งขั้นตอนต่อไปจะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ที่นี่ใช่
เพราะ
มา
ไหมคะ
ว่าเราสองคนจะต้อง
ช่วยทำ
ลงไปสปาเท้
สปาเท้าต่อ
สปาเท้ากับสปาเด็กรออยู่ทางด้านล่างค่ะ
า
ไปดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไปเลย
ค่ะ ดูหน้านางแบบนะคะหน้านางแบบใสผ่องผ่องใส
นี่ไปเลย พอแล้วทำอย่างเดียวพอแล้ว พี่นาคะเราสองคนเหมือนเต็มตัวจะนอนนะคะเนี่ย
ใช่จะจบรายการแล้วไง
คือเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วยการนอนเหรอ
เดี๋ยวจะ ถูกค่ะแต่ว่านอนไม่พอนะคะเพราะว่าคุณอ้อบอกว่าจะให้เราเนี่ยมาสปาเท้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้น้อง
วันนี้จะต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะปกติที่นี่ถ้าสปาเท้าเราล้างเท้าก่อนหรือว่าล้างเอ่อหรือว่าสปาหน้านะคะหรือว่าสปาตัวเราก็ล้างเท้าก่อนใช่เพราะว่า
ค่ะ ต้องล้างเท้า ถึงจะ
เออ
เท้าเป็น
สปาหน้าก็ต้องล้างเท้า
ถึงจะสปาอะไรก็แล้วแต่
ใช่เราต้องการให้รู้สึกสบายอะค่ะพอมาถึงแช่เท้าก่อนเลยเพราะว่าเท้าเนี่ยเหมือนกับว่าเขารับใช้เรามาทั้งวันนะคะมันก็จะเป็นส่วนที่ผ่อนคลายที่สุด
เอา ต้อง ให้การบำบัดเขาหน่อย
ใช่
ค่ะ
ให้เอาใจเขาหน่อยเอาใจเขานิดนึง
มี มะกรูดใส่ลงไปด้วย
ใช่มีมะกรูดค่ะแล้วก็มะกรูดนี่จะช่วยหลายอย่างดับกลิ่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะดับกลิ่นแล้วก็ช่วยในเรื่องของขัดผิวได้นะคะ
อ๋อ
ในน้ำก็จะมีมะกรูด
มีดอกกุหลาบด้วย
นะคะมะนาวนิดหน่อยนะคะ
อืม
นี่นะเขาจะมีวิธีการนวด
ใช่
นี่ไงฮะ
คือเขาจะล้างแล้วก็ขัดแล้วก็นวดตามซอกนิ้วนะคะพอ
นี่ขนาดล้างเท้า ค่ะ
อืม
ล้างเท้าเสร็จทุกทุกเอ่อทุกทรีทเมนต์เราล้างเท้าแต่ว่าสำหรับสปาเท้าเนี่ยเราก็จะเพิ่มผลิตภัณฑ์เข้าไปอีกเหมือนเอาใจเขาอะก็คือเราจะมีสองตัวเป็นตัวนวดเอ่อขัดเท้ากับตัวนวดเท้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวขัดเท้าเนี่ยขัดตัวได้ด้วยเป็น
อืม
อืม
salt scrub นะคะ
เห็นบอกว่าเป็นเกลือที่เม็ดเล็กมาก
วิธีการขัดเขาจะขึ้นมาถึงหน้าแข้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ๆ
ถึง
เพราะว่าจะได้ข่าวพร้อมๆกัน
คือ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าใส่ใจสุขภาพเท้านะเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
เราต้องใช้
เท้าเนี่ยเป็นจุดสำคัญของร่างกายอย่างที่บอกว่ากดจุดสะท้อนใช่ไหมคะ
ใช่
คือมันจะสะท้อนได้หมดว่าตอนนี้ร่างกายเราอ่อนแอตรงจุดไหน
ค่ะ
อืม
คือหรือบางคนที่แบบเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะสะท้อนได้มากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำเพราะว่าจะมีเรื่องของแบบระบบอวัยวะสืบพันธุ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ค่ะ
ด้วย
อ๋อ
อืม
ตามเท้าเนี่ยเหมือนกับว่าทั้งร่างกายเราเลยค่ะตรงหัวแม่โป้งนี่เหมือนตรงศูนย์กลางของของตัวเราเป็นหัว
ค่ะ
โอ้
สมองหัวใจหลอดลมหลอดอาหาร
อ๋อ
อืม
กระเพาะอาหารแล้วก็มีกระเพาะปัสสาวะแล้วก็มีรังไข่ตรงแถวแถวตาตุ่มเนี่ยค่ะก็จะเป็นประเภทรังไข่หรือว่ามดลูกนะคะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเวลาถ้าในการทำเนี่ยคือน้องทุกคนที่นี่จะมี certificate หรือว่าใบรับรองผ่านการฝึกอบรมมาแล้วจาก
ค่ะ
ค่ะ
หน่วยงานของราชการอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเวลาที่เขาทำเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันสบายอะค่ะ แล้วก็มีหลักการที่ถูกต้องนะคะ คือสปาเนี่ยน้องฟุกรู้ไหมคะว่ามาจากอะไร
มาจากอะไรคะ
เดิมที สปาเนี่ยปกติเขาเรียกการบำบัดด้วยน้ำแต่เรามาประยุกต์ประยุกต์คือสมัยใหม่เนี่ยเราประยุกต์ก็คือครบเลยรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
แต่ว่า
อืม
อืม
เดิมทีเนี่ยเป็นการที่มีทหารไปรบกลับมาแล้วก็บำบัดด้วยน้ำก็ไปสปา
อืม อ
อ๋
อันนี้คือที่มาของส
ื
อ
ปานะคะ
ม
ก็คือการบำบัดด้วยน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสปาจะมีน้ำเข้าไม่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน
ทุกอย่าง อืม
สารสกัดหรือว่าใช้น้ำใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คะ ทีนี้พอเราสครับเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีการนวดนวดด้วยตัวนี้เลยจัสมินเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋
อ่า
นะคะ
อ
ตัวนี้ก็จะหอมนุ่ม
ที่พี่นาเข้ามาเนี่ยพี่นาลองตัวนี้พี่นาบอกชอบมากพอทาเสร็จแล้วรู้สึกว่ามือนุ่ม
อืม
ใช่
นุ่มขึ้นทันนุ่ม
โดยเฉพาะ
นุ่ม
ทันที
คนที่ใช้มือมือบ่อยๆ
ทันที
ใช
นะคะ
่
และยิ่งถ้าเกิดแบบดูจากรายการเรานะถ้าสนใจ
ค่ะ พวกนี้หลายเดือน
ราคาพิเศษ
นะคะ
ค่ะ เพราะ 200 กรัม
ใช่ไหม
ใช้ได้หลายเดือน
อืม
เพราะเราทาเฉพาะจุด
แต่ไม่ได้เยอะไง
ลดเดี๋ยวลดให้
ไง
แต่เราทาโอ้
20% บอกว่ามาจากมาจากเมาเมามันก็ลดไปเลย
เอ้ ย อ่
รีบโทรเข้ามา
20%
าคุณ
รีบโทรเข้ามาเลยนะคะตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านล่างหรือว่าใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ไหมคะ
นะคะ ได้เลยค่ะ ก็คือเราจะมีราคาตัวแทนจำหน่าย แล้วใครอยากจะเปิดสปา ก็คือก็จะเป็นแฟรนไชส์
อ๋อมีแฟรนไชส์ด้วย
นะคะเป็นแฟรนไชส์ซี่ ไม่ถึงแสนหกหมื่นหกหมื่นเปิดร้านได้เลยค่ะ
หกหมื่นก็เริ่ม
คนละครึ่ง
ค่ะ
คนละครึ่ง
ไม่รวมค่าที่นะคะแต่ว่าเราจัดเคาน์เตอร์ให้
อ๋อค่าที่ค่าสถานที่อะไรแบบนี้แต่ผลิตภัณฑ์
ไม่
เฮ้ย
ไม่ลงให้
รวมค่าค่าสถานที่
กำลังจะบอกเพราะว่าคนละครึ่งกัน
แล้วพวกแบบเออถ้าเกิดแบบสนใจเรื่องของแฟรนไชส์เอ่อพนักงานก็จะมีการอบรม
ค่ะ
อบรมให้
การสอนที่นี่ด้วย
อบรมใช่
อบรมให้ฟรี
แล้วก็จะมีเรื่องของใบ
ค่ะอบรมฟรี
certificate เหมือนกัน
certificate จะออกจากทางร้าน แล้วเราให้ใช้แบรนด์ Vintage Life Spa
อืม
กับใช้ Product Vintage Skin Mate นะคะ ก็คือพี่จะ
อืม
provide พี่จะเตรียมพวก Product ให้ แล้วก็มีการสอน
ค่ะ
มีการ train
แล้วก็มีการทำเคาน์เตอร์ที่เป็นรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย
รูปแบบเดียวกัน
ก็คือเป็นยุโรปจะใช้สีย้อมไม้ในการทำเคาน์เตอร์ แล้วจะไม่ซ้ำใครนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เ
อืม
อืม
พราะว่าตัว Vintage นี่เราจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว
โอ
ค่ะ
เราจดแบ้รนด์ที่
ค่ะ
กรมทรัพย์สินทางปัญญา
หรือทางปัญญา
อ่า
ไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะทำเอ่อธุรกิจเพิ่มเติมหรือทำรายได้เสริม
ก็สามารถ โอ้ขาขาวเลยนะคะเนี่ย
ให้กับอาชีพที่มันแบบเป็นอาชีพที่หลายๆคนใฝ่ฝัน
ใช
พี่อ้อบอกว่ามีเงินสักประมาณหกหมื่นก็เปิดได้ละ
่ หกหมื่นก็ทำได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ทำได้แล้วทุกวันนี้ไม่ต้องใช้เงินเยอะๆค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ใช้เงินน้อยๆแล้วมาสร้างเงินเยอะได้
ใช
ใช่
่
อืมระหว่างที่เราสองคนกำลังนวด
สปาเท้าของเรา
สปาเท้าไป
ฝั่งนู้นค่ะสปาเท้าเด็กค่ะซึ่งคุณแม่เอ๊ะจะเรียกว่าคุณแม่หรือพี่สาวดีเป็นคนทำให้เด็กๆเพียบเลยค่ะ
สปาเด็ก คุณพี่ มีลูกแล้วมีหลาน
มีทั้งคุณลูกแล้วก็มีคุณหลานด้วยนะคะคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าเด็กเขาสปาเท้ากันยังไงไปดูเลยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่อ้ออธิบายทางด้านนู้นค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะน้องๆก็นั่งเรียงกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืม
โดยเฉพาะเวลาปิดเทอมนะคะ
เรียนกันเป็นตับเลย
น้องๆด้วยนะเห็นไหม
น้อง
น้องๆค่ะ เราแอบเด็กนิดนึง ก็คือปกติเวลาปิดเทอมก็จะมีเด็กๆมาสปาเท้ากันนะคะ แล้วก็ทั้งมือทั้งเท้า อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเพิ่มสมาธิแล้วก็ในเรื่องของความจำนะคะ ก็สำหรับเด็กๆเนี่ยถ้าตัวยังไม่ยืดเนี่ยเราจะไม่นวดตัวค่ะ แต่เรานวดเท้าได้กับนวดมือได้นะคะ ถ้านวดก็จะคล้ายของผู้ใหญ่นะคะต่างๆ ถ้านวดต่างๆ จะคล้ายของผู้ใหญ่เลย มีการนวดเส้น แต่ว่าเราจะทำน้ำหนักครึ่งเดียวนะคะ มีการนวดเท้าลูบเท้าในท่าต่างๆนะคะ แล้วก็มีการใช้มีการใช้ไม้ ไม้ปกติเขาก็ใช้ไม้เป็นไม้พยูงนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วล่ะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งทั่วไป เวลาเราใช้ไม้เนี่ยมันก็จะมีท่าสำหรับนวดเท้าด้วยไม้นะคะ โดยการที่เราก็จะใช้ด้านเล็กลูดนะคะ ลูด อันนี้เป็นท่านวดนะคะ ลูด แล้วก็มีท่าปอกหอมนะคะ ปอกหอม ปอกกระเทียมนะคะ ต่างๆเซาะร่องนิ้วนะคะเซาะร่องนิ้ว ปกติเวลานวดเราจะใส่น้ำมันด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็คือสาธิตให้ดูเฉยๆนะคะ เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แล้วก็การทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ เด็กๆก็อยากผ่อนคลายนะคะ บางทีเรียนก็เครียดเหมือนกัน เครียดไหมคะ เครียดไหมลูก <laughs> ทีนี้เวลากดจุดนะคะที่เท้าเนี่ยเวลากดจุดนะคะ ก็จะเหมือนกับตรงเนี้ยเป็นส่วนกลางของลำตัวเรา ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนส่วนศีรษะไหล่แขนนะคะ อวัยวะต่างๆนะคะ ก็จะไล่ลงมา การจุดกดจุดสะท้อนเนี่ยจะมีทั้งหมด 26 จุดนะคะ เราก็จะเริ่มกดตั้งแต่ด้านบนก่อนนะคะ ก็จะมีเส้นสมองนะคะ พวกต่อมต่างๆที่อยู่ในสมองนะคะ เราก็จะกดเบาๆ เพราะว่าสำหรับเด็กเราจะไม่ใช้การกดแรงนะคะ เป็นการกดจุดสะท้อน ปกติการกดจุดเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจร่างกายได้ด้วย ลักษณะก็คือว่าเวลาที่เราคูดไปนะคะ แล้วมันมีความรู้สึกเหมือนเป็นฟองอากาศกึกๆอะค่ะ แสดงว่าอวัยวะส่วนนั้นมีปัญหา อวัยวะในร่างกายเราส่วนนั้นมีปัญหานะคะ ปกติเราจะวางไว้บนบนตักหรือว่า หรือว่าไว้บนเก้าอี้นวดนะคะต่าง ข้างซ้ายข้างขวาก็จะต่างกันนะคะ
ของเด็กนี่ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะพี่อ้อ
ในการนวดแต่ละครั้งเหรอคะ
ค่ะ
ก็จะประมาณเท่าผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
คือมือเท้าอย่างละครึ่งชั่วโมง
อืม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะในระหว่างที่นวดเห็นทางคุณอ้อบอกใช่ไหมคะก่อนจะกลับหลังจากที่เสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วก็จะมีการเสิร์ฟน้ำก่อนกลับ
ตอนมาก็มี
ค่ะ
welcome drink แล้วเนาะ
ใช่ตอนตอนมาเนี่ยจะเป็นน้ำเย็นใช่ไหมคะเป็น
กูต้าคิวเทน ค่ะ
Q10 นะแต่ขากลับนี่เห็นมีให้เลือกหลายอย่างเลยมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำขิงนะคะแล้วก็เก๊กฮวย
มีน้ำขิง
แล้วก็มีคาปูชิโน่กับคุกกี้
เก๊กฮวย
homemade
ตอนนี้เราจะขอเป็นสมุนไพร
อะไรดีคะเดี๋ยวอ้อเสิร์ฟให้
อ่าน้องน้องฟุกจะเอาน้ำขิงเหรอคะ
น้ำขิง
จะขอน้ำขิงค่ะแล้วก็คุกกี้ homemade
อันนี้จะร้อนนิดนึงนะคะ
นี่เพราะว่าเราอยากทานอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่า
อันนี้เก๊กฮวย อุ่น
อุ่นๆขอบคุณค่ะ
ทำเองที่บ้าน
ๆสังเกตนะคะเเราจะเสิร์ฟด้วย อันนี้ผ้าเย็นนะคะ เราจะเสิร์ฟด้วยแก้วที่มีลักษณะสวยงาม เพราะว่ารูปรสกลิ่นเสียง แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นใครมาก็เสิร์ฟด้วยแก้วแบบนี้ใช่ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นดอกกุหลาบ
อืม เอาไว้กินกับน้ำขิง
ไม่ใช่
เอาเหรอ
เขาแบบว่าเช็ดมงเช็ดมือไป
ใช่ใช่เช็ดหน้าเช็ดมือ
อืมก็มันไม่มันสวยอ่ะ
จะรอนิดนึง
<laughs> สวยจนไม่กล้าคลี่ออก
ค่ะ
เออเราแกะออกมาแล้ว
มา นี่ฮะ
จะเป็นเหมือนแบบผ้าเย็น
อ่ะ
สบายเลยที่นี้นอนที่นี่เลยดีกว่า
ใช่ไหม เอาสิไม่ต้องไปทำงานแล้ว
เปิดห้องเลยไหมคะ
พี่อ้อคะอย่างนี้ถามนิดนึงค่ะสำหรับผู้ที่สนใจมาทำสปาที่นี่หรือว่ามาเสริมความงามที่นี่
ค่ะ ค่ะ
พี่อ้อมีส่วนลดให้ไหมคะ
พี่มีส่วนลดให้ถ้าซื้อ Product ก็ลด 20%นะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้านวดหน้าซื้อ 1 แถม 1 มา 2 จ่ายคนเดียว
นี
เอ๊
่
ค่ะราคาแค่ 1,200 บาท
เอ้ยต้องบอกมาจากรายการว่ามันนะโทรมาจองก่อนได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ โทรมาจองก่อนได้ค่ะ ตามเบอร์
ที่ละ
แล้วก็
เปิดเวลาอะไรยังไงคะ
ที่นี่ที่นี่อยู่รามคำแหง 174 นะคะ
ค่ะก็ตรงมาเส้นรามคำแหงง่ายๆตรง
ค่ะ
ใช่
ยาวเข้ามาเลย
เข้ามา 500 เมตร
แล้วก็กลับรถถ้าเกิดว่ามาจากทางมาจากทางฝั่งต้นต้นรามคำแหง
ถ้ามาจากทางพระราม 9 ค่ะ ก็กลับรถ
กลับรถ
คือ
ก็อยู่รามคำแหง 174
เข้ามาในซอยนิดนึงก็จะเห็นเลย
ร้อยเจ็ดสี่
ค่ะเข้ามาประมาณแค่
อยู่ซ้ายมือ
500 เมตรซ้ายมือเห็นเลยค่ะ
เปิดเปิดปิดวันไหนคะ
เเราจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ 9โมงถึง2ทุ่ม
ค่ะ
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 อืม
อืมนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อมายังเบอร์โทรที่อยู่ทางด้านล่างนะคะโทรเข้ามาจองก่อนหรือว่าใครที่อยากจะมาเรียนเสริมนะคะแล้วไปเปิดอาชีพแล้วก็ใครที่อยากจะทำแฟรนไชส์
ค่ะ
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 ก็มาปรึกษาพี่อ้อได้เลยโทรเข้ามาตามที่อยู่ทางด้านล่างหรือว่าปรึกษาทาง
ค่ะ
Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วยเรื่องของการกดจุดสปาเด็กด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่อ้อมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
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 เดี๋ยวเราสองคนจะหลับไปด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะเพราะว่าจัดไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวแล้วนะมันควรจะต้องผ่อนคลายแล้วก็พักผ่อนได้แล้วนะคะ
ใช่ไหมคะ จริงๆจัดไหวแต่พอมานวดปุ๊บเริ่มไม่ไหว
ใช่มันเริ่มแบบว่าอยากจะนอนน่ะเอาล่ะ
เหมือนมีใครมาสะกดจิตเราเนาะ
ถูก อ่ะหมดเวลาของรายการ Mouth Holiday ละวันนี้นะคะก็พบกันได้ใหม่ทุกวัน Mouth Holiday เสาร์อาทิตย์เมาส์วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะบ่ายสองถึงสามโมงครึ่งนี่เกยน้องแล้วนะเนี่ย
ใช่ รู้สึกเริ่มหนัก
นะคะ ก็เวลาบ่ายสองถึงสามโมงครึ่งรายการสดนะคะ แต่ rerun ค่ะช่อง i-News Channel ตอนตีสองช่อง
ค่ะ
MV5 ตอนเที่ยงคืน มาพบกันใหม่ค่ะ
อืม
วันพรุ่งนี้วันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาคิดว่าทำไมเราต้องมานั่งเบียดกัน
ค่ะอะไรอะ
นี่มันเป็นเก้าอี้คู่รัก
สปาคู่รัก
อื
คือนั่งได้สองคนแต่ถ้าคุณน้ำหนักร้อยกว่าโลเนี่ยต้องไปคิดดูเองแล้วกัน
ม ใช่ ก็ต้องมีเก้าอี้แยกให้นะคะอ้าววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
นั่งคนเดียว
เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ